ทุกคนค่ะ เบิ่งเห็ดพุ้นน่ะ เฒ่าเต็มป่าแม่ ทุกคน แม่นอีหลี มาถึงแล้วนะคะ มาถึงป่าของเราแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ย บัง พุ้นนะ เต็มทีบหนึ่งทุกคน เฒ่า มาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะเหลือให้ฝนได้เก็บไหม ดอกนี้ได้ไหม เสียดายทุกคนเอ้ย โอเค พอได้อยู่ค่ะ นี่ล่ะ เอาขา เต็มป่าเลยทุกคน บานนะ บานเต็มเลย เสียดาย ดูความบาน ดูความบาน วันนี้ฝนตกนะคะ โอ้ ได้สวยอยู่ โอ้โห สวย อันนี้สวย ได้อยู่ ได้อยู่ สวยอยู่ เอาถังมา เพราะเรารู้ โอเค เนี่ยค่ะ สวยอยู่ โอ้โห ได้อยู่ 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 เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปหาที่ตัดเด้อ โอ้ย เห็ดคือเสียดายแท้เนาะวันนี้ คือเสียดายเห็ดแท้เนาะวันนี้ อันนี้ล่ะ เฒ่าหลายก็บ่เอา โอ้โห ทุกคน โอ้โห บานเต็มป่าเมีย โอ้ ได้อยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ มา มา สวัสดีหรือยัง สวัสดีนะคะทุกคน เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ โอ้โห มีลูกเขาอยู่ข้างล่าง อันนี้คือเบิ่งคือขา คือจั่งมีหนอนเนาะ คือจั่งมีหนอนเนาะนี่ เออ มีหนอนจริงด้วย เสียดายเนาะ เดี๋ยวตัดขาแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ ตัดขาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้น เห็นบ่นะ โอ้น เห็ดเขานะ โอ้น บ่ธรรมดาเด้อ เห็นว่าก็ดี <laughs> ดอกหนุ่มก็มี ดอกเฒ่าก็มี อู้ ดีใจ ดีใจ ได้อยู่ ได้อยู่ บ่เสียเที่ยวดอกนะ เยอะ เอ้า หามีหนอนละเบ้อทุกคน อันก็หลาย หนอนกินหลายเติบได้ เห็นอยู่บ่เนี่ย กินหลายแท้ เห็นว่าก็ดี เอา พอเดี๋ยวเอามาซ่อมอยู่เฮือน เดี๋ยวค่อยไปซ่อมอีกทีเนาะ คือแบบว่าเขาบานหลายนะ เพิ่นย้านไว้มันสกปรก คราวที่แล้วมันสกปรกละเบ้อเห็ดเพิ่นนะ ก็เลย เอา ทุกคนไม่รู้ว่าจะได้มาอีกไหมนะ ถ้าบานแบบเนี้ยนะ แต่ว่าฝนก็ตกเรื่อยๆ ได้นี่ มันเหลืองเด้อ อันนี้เด้อ มันส้มเด้อ อันนี้ค่ะ ต้องตัดถิ่มเด้อนี่ บอกไว้ก่อนนะ บอกทุกคนไว้ก่อนนะ มันเปรี้ยว สีสวยเนาะ สวยมาก โอเค วันนี้ฝนตกนะคะ โชคดีว่าฝนก็ โอ้ย โอ้ย สวย ก็พอได้อยู่ทุกคน แน่น ถ้าแน่นเอาไป ถ้าแน่นเอาไป โอ้โห แน่นอยู่ แน่นอยู่ แต่พวกนั้นคือสิบ่ได้ดอกทุกคน แต่เสียดายแหม แต่เสียดาย โอ้ย บานเต็มป่าอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าแบบว่า คือว่าเนาะ ตอนฝนมาตอนนั้นกะ ที่เก็บกับบริเวณนี่แหละ อันนี้คือตรงป่าที่สวยๆ นะ เห็ดมีแต่ดอกสวยๆ นะ เรารู้อยู่แล้วเนาะ เราก็คิดไว้อยู่นะคะว่า เขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ที่โดนเอาไปกินก็เยอะ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ กระรอกเอาไปกินเยอะเหมือนกัน แก่แล้วก็เพียบเลย โอ้ย เสียดาย โอ้ย เสียดาย ที่กระรอกกิน ฝนอย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก ขอฉันเก็บเห็ดก่อน ขอหนูเก็บเห็ดก่อน <laughs> เอาเห็ดเฒ่าเมือตากเด้อมื้อนี้ <laughs> อ้ายายาย อายายาย อายายาย โอ้ อุ้ย เห็ดดินก็มี เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ โดนทับเด้นี่ ทุกคน ป๊าด พุ้นนะ ทุกคน ทุกคน เห็ดผึ้งหวานเต็มทีบเลย โอ้ย อื้อหือ เต็มทีบเลย พุ้นนะ พุ้นไปฮอดพุ้น โอ้ย บานเต็มป่าเลยบัดนี้ เสียดาย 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 มันมุดเด้นี่ทุกคนนี่ เห็นบ่นี่ มันก็เกี่ยวไอ้อะไรนะ เกี่ยวหน้ากากคนนี่ มันบ่ได้ง่ายเด้นี่ ออกมา ถ้าภาพไม่สวยขออภัยนะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ มันเอื้อมมือเข้าไปข้างใน มันต้องได้เอื้อมมือ โอ้ย ขออภัย ขออภัย โอ้ย โอ้ย ทุกคนใจ ฉันเสียใจ มันเต็มป่าเลยอะ มันดอกบานเต็มป่าเลยทุกคน มันดอกบานเต็มป่าเลยอะ เสียใจ เสียใจ เดี๋ยว บ่รู้ว่าสิเก็บแบบไหน บ่รู้ว่า เอาไปก่อน อยากตัดค่ะ อยากตัด เพราะว่าเขาบานเต็มป่าเนาะ โอ้ย สวย สวยเยอะอยู่ สวยเยอะอยู่ นี่ นี่ นี่สวยเยอะอยู่ แต่ก็อยากตัดเด้อ หรือว่าบ่เอาวะ อันบานบ่เอาวะ มันอาจจะได้สวยๆ เยอะอยู่นะ ว้าว สวย ว้าว สวยสวย นี่ค่ะ เย้ ดีใจ ดีใจ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ค่ะ นี่ ถือว่าสวยอยู่ สวยอยู่ ดีใจ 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 สวยอยู่ สวยอยู่ นี่ค่ะ นู่น โอ้โห ทุกคน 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 มันเต็มป่าเลย แก่แบบเนี้ยเสียดาย นี่กระรอกกิน กระรอกเอาไปกิน นี่ได้ไหม โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ทุกคน โอเค Yes. อยู่นี่ละ ข่อยก็อยู่นี่ละ พ่อใหญ่ไม้ มื้อนี้พ่อใหญ่ไม้เอาเก้าอี้มานั่ง What? Just sit there. Wait over there, baby. There's a lot of mushroom around here. เอ้ย เฒ่าถิ่มปะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตมาตัดขาตรงนี้ โอ้ย คนมันอีกหลายเด้ ที่เห็นว่าบานนะ เสียใจขนาดเลยตอนนี้ เสียใจหลาย แต่ว่าก็เอาไปวางก่อน ตอนแรกว่าสิเก็บดอกเขาอันไปถิ่มป่านะ คือสิบ่มีเวลาทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในป่าก็ประมาณ เรียกอะไร 4 โมงแล้วนะคะทุกคน ก็แบบเดี๋ยวเพิ่นต้องไปอีกแห่ง แล้วก็พี่ไม้ก็จะทำงานพรุ่งนี้อะนะ เดี๋ยวขอเอาออกมาก่อนนะ เอาออกมาจะเอามาตัดทุกคน ตัดขาตรงนี้แล้วเด้อ บัดนี้พี่น้อง มัน โอ๊ย หนอน อาจจะตัดเยอะหน่อยนะวันนี้ ตรงนี้รู้สึกหนอนกินค่ะ ตัดเพราะว่ามันเปียกมันแฉะแล้วไอ้เห็ดมันสิสกปรกค่ะ มันจะทำให้เห็ดเราสกปรกนะคะ ก็เลยเสียเวลานิดนึง โอ้ โอ้ มีหนอน เห็นว่าเสียงฝนนะคะ ถ้ามันจะแฉะๆ เปียกๆ อย่างเงี้ย เห็ดมันก็จะสกปรกอะเนาะ ถ้าเรากลับไปบ้านก็ยิ่งจะสกปรก ดินเขาสิเลอะใส่หั้นนะ ก็ทำไงอะ ทำไมก็ต้องรอนะคะ เอาขากล้องกับรุ่นขาหนีบคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ตั้งกล้องดีๆ บ่ได้ดอกค่ะ เบิ่งป่าเนี่ยบ่คือป่าทางฝั่งยุโรปเพิ่นเด้อ ป่าเขาเจ้างามแท้เด้ ป่าอันน่ะ ป่า <laughs> alaska นี่ ป่าดงดิบชัดๆ มื้อนี้ไอ้ฝนใส่กางเกงไอ้ อันนี้เป็นเสื้อเนาะ เสื้อสีเขียวนะคะ เป็นเสื้อกันฝน ก็จะช่วยอำพรางสัตว์ป่านะ สีเขียวนะ เราเข้าป่าส่วนใหญ่ คนที่เนี่ยเขาจะใส่สีประมาณนี้แหละ อำพรางสัตว์ป่านะคะ เราจะไม่พูดว่ามีอะไรบ้างนะ ไม่อยากพูด <laughs> แต่บ่มีงู บ่มีตะขาบค่ะ นะ ไปดูเอาละกันว่าสารคดีสัตว์ป่าของ alaska มีอะไรบ้าง นั่นแหละ ถึงต้องพกปืนนะคะ แล้วก็โชคดีมันบ่กัดฝน เพราะว่าใส่กางเกงไอ้กันฝนค่ะ มื้อนี้ฝนตกก็ใส่กางเกงกันฝน เสื้อกันฝนก็ดีหน่อย ถ้าเกิดฝนไม่ตก โอ้ย ร้อนค่ะ ก็ต้อง ปกติฝนใส่แต่เสื้อค่ะ วันนี้ใส่กางเกงมาด้วย ก็ช่วยระดับหนึ่ง เขาก็ไม่กัดเรา ฟองเต็มแล้วนะคะ เหลืองก็ตัดเยอะหน่อย มันเหลืองมันเสียเร็ว มันก็สิลาม ก็สิลามไปหาที่อื่น โอ้โห อันนี้เยอะหน่อยนะ โอเค โอ้ย เน่า กลิ่นแบบน่าเกลียด ทุกคน แต่คือเสียดายแท้เนาะทุกคน เสียดายเห็ดเนาะ อันนี้เอาเมือยังสิได้ไปลอกเพิ่นเด้นี่ เป็นทรงนี่ค่ะ เฒ่า เฒ่าหลายก็ไม่ไหว แก่มากก็ไม่ไหว โอ้ย นี่โอมาก มันโออันนี้ แต่ว่าคือแข็งอยู่ เอาไป เอาไป โอ้ย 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 เอาไป เอาไป โอ้ย เอาจริงบ่อยากตัดนะ อยากไปเลยนะ มันเสียเวลา แต่ว่าเห็ดมันสิเสียดายเห็ดหั้นนะ เอาเมือแล้วหั้นนะ เสียดายเห็ดหั้นนะ โอ้ย มันบ่ได้อะ อยู่นี่ละ อันนี้คือหนอนกินอะ เสียดาย เน่าเต็มป่าเลยพี่น้อง บานเต็มป่าเลย เสียดายคัก เนี่ยค่ะ โอ้ ได้เยอะอยู่